ในวันนี้ทางกระทรวงอวนะครับ ก็ได้ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมอนามัยในการ มอบเครื่องตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า แบบที่มีความแม่นยำจำนวน ห้าร้อย เครื่องครับ ให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขเพื่อใช้ติดตั้งในโรงพยาบาลและก็สถานบริการต่างๆของกระทรวงครับ เรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาสำคัญทั้งในทางสุขภาพทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ใกล้ๆจะถึงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่จะมีปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้น ดังนั้นการที่จะดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน การที่รับรู้ว่ามีฝุ่นมากน้อยขนาดไหน จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ในการบริหารสถานการณ์ตั้งแต่การที่ลดแล้วป้องกันไม่ให้ฝุ่นเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะช่วยในการที่จะเตือน ช่วยในการที่จะบริหารว่าจะทำอย่างไรให้ฝุ่นลดลงครับ เครื่อง DustBoy เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ ทำการวิจัยในประเทศไทยที่ทางวช.สนับสนุนการวิจัยครับ แล้วก็ดำเนินการโดยที่มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นผู้พัฒนาและผลิต ขณะนี้ได้ติดตั้งเป็นพันเครื่องแล้วนะครับทั่วประเทศไทย ในโดยเฉพาะติดตั้งที่ โรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ ติดตั้งที่โรงเรียนต่างๆ แล้วก็มีประโยชน์อย่างมากผ่านการตรวจสอบประเมินประสิทธิภาพประเมินความแม่นยำร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษ แล้วก็ทางสำนักงานมาตรวิทยาแห่งชาติครับ ส่วนการใช้งานจะเป็นอย่างไรเนี่ยอยากจะขอให้ท่านอธิบดีกรมอนามัยได้ เล่าให้ฟังถึงแผนการใช้งานครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษานะครับ วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ที่ได้สนับสนุนในส่วนของตัวอุปกรณ์ DustBoy ทางด้านนี้นะครับ เพราะว่า เรา มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวสภาพฝุ่น นะครับ เพียงแต่ในอดีตเนี่ยอาจจะมีข้อมูลน้อย อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลในอดีตเนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างจะมากในเรื่องของการที่เรานำเอามาใช้วางแผนและก็เตรียมทรัพยากรในการจัดการ แต่ณปัจจุบันที่เราได้รับมอบเครื่องประมาณ ห้าร้อย เครื่องเนี่ยจะทำให้เราไวนะครับ โดยเฉพาะในระดับชุมชนนะครับ หรือไม่ก็ในกลุ่มที่มีพื้นที่ก็เรียกว่ามีกลุ่มเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้สูงอายุนะครับ หรือคนมีโรคประจำตัวเนี่ยให้สามารถเผชิญเหตุได้อย่างเหมาะสมนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือในอนาคตนะครับ ที่ทางกระทรวงอวนะครับ ก็จะได้สนับสนุนข้อมูลกลับคืนมาในแง่ของการก็เรียกว่าคาดการณ์ล่วงหน้า ซึ่งนำมาสู่ในเรื่องของชุมชนแถวนั้นเนี่ยจะได้วางแผนในเรื่องของการป้องกันนะครับ เพราะว่าการป้องกันในระดับพื้นที่จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องของการบรรเทาผลกระทบทางด้านสุขภาพนะครับ
ครับประสิทธิภาพของเครื่องมาตอนนี้มันบอกอะไรได้บ้างครับบอกข้อมูลอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ครับเครื่องมือวัดตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ เทคนิคแสงเลเซอร์ในการวัดปริมาณฝุ่นขนาดเล็กนะครับแล้วก็บอกปริมาณฝุ่นชนิดที่เรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ นะครับรวมทั้งวัด ข้อมูลอากาศโดยทั่วไปเรียกอุณหภูมิความชื้นและและเรื่องอื่นต่างๆเหล่านี้ข้อมูลที่ว่าก็จะส่งเข้าสู่ระบบกลางของประเทศนะครับดังนั้นข้อมูลต่างแต่ละจุดเนี่ยรู้ว่าออกมาจากจุดใดปริมาณขนาดใด เวลาที่วางเซ็นเซอร์เนี่ยถ้ามีวางตัวเดียวสองตัวก็ประโยชน์ก็จะน้อยแต่ถ้าเราวางเป็นเครือข่ายทั้งหมดทั่วประเทศด้วยความถี่ขนาดสูงอันแรกเลยเนี่ยแต่ละจุดก็จะสามารถตรวจเช็คความแม่นยำของตัวเองได้ ในขณะเดียวกันข้อมูลพวกนี้เอาไปประกอบเข้ากับข้อมูลทางดาวเทียมข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็จะสามารถเห็นภาพโดยรวมทั้งหมดได้ครับ
คิดว่า หนึ่งพัน จุดนี้ครอบคลุมอ่าเป้าหมายพื้นที่ทั้งหมดไหมคะหรือว่าจะมีการเพิ่มไปยังไงบ้างคะ
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยยิ่งมีมากยิ่งดี นะครับยิ่งมีมากยิ่งมีความถี่ จำนวนมากก็ยิ่งดีนะครับก็เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมทั้งดูแลเครื่องที่ติดตั้งอยู่แล้วเนี่ยให้มีความแม่นยำตลอดเวลา ข้อดีของการวางทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นกริดขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นเครือข่ายเนี่ยจะสามารถที่จะ ตรวจได้ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าบางทีเราจะเห็นถ้าดูเห็นแผนที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ๆก็พื้นที่ทั้งหมดเป็นเขียวหมดแล้วมีแดงสองสามจุดเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือทำนองเดียวกันถ้าแดงเกือบทั้งหมดเลยมีเขียวสองสามจุดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยระบบต่างๆก็ต้องตรวจเช็คซึ่งกันและกันได้และยิ่งมีถี่มากก็ยิ่งดีมากครับ
นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยครับมันจะต่อยอดไปนโยบายระดับประเทศได้อย่างไรบ้างไหมครับ
นวัตกรรมที่ว่านะครับ
ดัสบอยตรงนี้ครับ
ในเครื่อง DustBoy เนี่ยเป็นกลไกในการตรวจวัดนะครับ ซึ่งนักวิจัยไทยได้ออกแบบขึ้นนะครับการออกแบบขึ้นนี้เป็นตัวออกแบบตัวแกนกลาง ดังนั้นนักวิจัยอื่นๆสามารถจะต่อยอดต่อไปได้ เพราะว่าอย่างหน้าตาของระบบตรวจวัดขนาดแหล่งไฟระบบการเชื่อมต่อ ทั้งหมดเนี่ยสามารถจะไปต่อได้ดังนั้นเนี่ยเราทำให้เกิดธุรกิจเพิ่มเติมได้ด้วย คือระบบ DustBoy ที่เป็นระบบกลางนี้ทำให้เกิดสตาร์ทอัพต่างๆเกิดขึ้นและสตาร์ทอัพเนี่ยก็เอาจุดแข็งไปทำงานต่อไปนะครับรวมทั้งการสร้างเครือข่ายด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าประเทศไทยมีเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ ที่ข้อมูลต่างๆในภูมิภาคนี้เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน นะครับการที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันนี้ ปัญหาฝุ่นเป็นปัญหาข้ามประเทศ ครับฝุ่นที่เกิดขึ้นจากประเทศหนึ่งเนี่ยก็สามารถข้ามไปประเทศอื่นได้ ทำนองเดียวกันฝุ่นจากต่างประเทศก็เข้ามาในประเทศไทยบางเวลาฝุ่นจากประเทศไทยก็ออกไปสู่ ข้างนอกได้ด้วยดังนั้นเนี่ยการรับรู้ข้อมูลซึ่งกันและกันก็จะเป็นประโยชน์ในการบริหารสถานการณ์
ขออนุญาตเรียนถามท่านว่าฝุ่นที่อยู่ในต่างจังหวัดนะเช่นป่าพุหรือทางเชียงใหม่นะครับ เปรียบเทียบกับที่อยู่ในกรุงเทพนี่อะไรร้ายแรงกว่ากันครับ
นะครับลักษณะของผมใช้คำว่าแหล่งกำเนิดของฝุ่นอาจจะมีความต่างนะครับเพราะว่าฝุ่นที่เกิดจากกรุงเทพเนี่ยแหล่งกำเนิดเนี่ยมักจะมาจากในเรื่องของเครื่องยนต์ที่สันดาปไม่สมบูรณ์นะครับบางส่วนก็อาจจะมาจากกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องก่อสร้างหรืออื่นๆนะครับแต่ถ้าเป็นฝุ่นที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะพบนะครับเป็นฝุ่นที่เกิดจากการเผาวัสดุทางการเกษตรเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าฝุ่นในทางกรุงเทพเนี่ยก็จะมักจะมีขนาดและก็อนุภาคที่ขนาดเล็กกว่านะครับเมื่อเทียบกับในส่วนของทางฝุ่นที่อยู่ต่างจังหวัดเพราะว่า เป็นการเผาวัสดุทางการเกษตรถ้าเกิดหลายท่านจำได้อยู่ก็คือว่าตอนที่ทางภาคเหนือเวลาเกิดเหตุเผาป่าหรือไม่ก็จากประเทศเพื่อนบ้านที่ลมพัดพามาเนี่ยเราจะใช้คำว่า พี เอ็ม สิบ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่นะครับมีไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่ลักษณะของฝุ่นสะสมในกรุงเทพแล้วก็การจราจรที่หนาแน่นเนี่ยทำให้ลักษณะของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมามากขึ้นนะครับทางด้านแต่อย่างไรก็ตามในหลักการในเรื่องของการป้องกันเนี่ยใช้หลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าตัววิธีการที่จะไปแก้ไขแหล่งกำเนิดนะครับกับวิธีในเรื่องของการจัดการเมืองจะมีความต่างกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นในลักษณะของกรุงเทพปริมณฑลหัวใจที่สำคัญคือการจัดการเมือง นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยหัวใจที่สำคัญก็คือไปแก้ในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการทำให้เกษตรกรเนี่ยมีการเกษตรที่ยั่งยืนนะครับแทนที่จะต้องมานั่งเผาป่าตากเกษตรทุกปีทุกปีทุกปีแบบนี้นะครับ
คิดว่าแนวทางการแก้ไขต้องต่างระหว่างต่างจังหวัดนะมีวิธีการยังไงบ้าง
อ๋อของของที่ต่างจังหวัดนี่ก็มีหลายรูปแบบนะครับทางด้านนี้อย่างที่นำเรียนว่าปัจจัยใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดจากการเผาป่าหรือไม่ก็เผาวัสดุการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการเผาป่าเนี่ยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นคนดูแลอยู่แล้วมีหลายครั้งเนี่ยที่ที่เขาเรียกว่าทำแนวกันไฟหรือจริงๆไม่ก็คือเผาไหม้บางส่วนเพื่อตัดตอนหรือตัดวงจรขณะเดียวกันกับประเทศทางเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับทางด้านนี้แล้วก็วางแผนในการป้องกันร่วมกันสำหรับในส่วนของตัววัสดุการเกษตรตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนนะครับไอ้ลักษณะของการเปิดเขาเรียกว่าปลูกพืชนะครับที่เป็นลักษณะของเชิงเดี่ยวจำนวนมากแล้วก็กินพื้นที่เพราะว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งเนี่ยพอพื้นที่มันเยอะนะครับทางด้านนี้ไอ้การที่ต้องเตรียมดินหรือเตรียมสภาพทางด้านนี้มันมันต้องใช้กำลังคนแล้วเราก็ทราบอยู่นะครับโครงสร้างของประชากรทางด้านแรงงานเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยที่เป็นวัยทำงานเนี่ยลดลงเข้าเมืองเพราะนั้นหลายๆครั้งมันก็เลยเกิดลักษณะของการเผานะครับทางด้านนี้เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนตั้งแต่เขาเรียกว่าวงจรในเรื่องของการเขาเรียกว่าเลือกพืชที่ปลูกเปลี่ยนวิธีการจัดการในส่วนของการเกษตรมันถึงจะแก้ไข ปัญหาเรื่องพวกนี้อย่างยั่งยืนแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เรียนนะครับก็คือว่าทางกระทรวงอวเนี่ยจัดการเรื่องพวกนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในระหว่างทางก็คือข้อมูลที่สะสมซึ่งส่วนพวกนี้มันจะทำมานำมาสู่ในเรื่องของการวางแผนการเตรียมการนะครับอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญนำมาสู่ในเรื่องของนโยบายที่สำคัญในหลายเรื่องแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องขอบคุณอย่างที่บอกกันนะครับว่าตอนนี้ท่านสนับสนุนตรงนี้ก่อนหน้านี้สนับสนุนหลายหลายร้อยนะครับตอนนี้ก็มาห้าร้อยเครื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความแม่นยำข้อมูลนะครับโดยเฉพาะจุดที่เซนซิทีฟหรือไวนะครับต่อบุคคลที่มีความเสี่ยงสามารถที่จะเผชิญเหตุได้อย่างเหมาะสมเช่นพอรู้ว่ามันมีครบเนี่ยเขารีบเข้าคลังยาไทยหรือไม่ก็เตรียมสิ่งที่เราเรียกว่าห้องคลีนรูมนะครับเพื่อลดผลกระทบแล้วก็เอาไปติดตั้งในสถานบริการสาธารณสุขหลายที่เพราะว่ากลุ่มพวกนั้นมันมีคนมีโรคประจำตัวเพราะนั้นสถานบริการก็สามารถที่จะจัดการให้มีห้องคลีนรูมนะครับในสถานบริการได้อย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตามนะครับที่ที่ท่านได้นำเรียนอยู่ก็คือว่าสุดท้ายสิ่งที่เราหวังมากที่สุดก็คือการคาดการณ์ล่วงหน้า นะครับตอนนี้สามวันในอนาคตข้างหน้าเป็นเจ็ดวันนั่นก็หมายความว่าเราสามารถวางแผนงดลดเตี้ยนะครับในการลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแต่สิ่งที่สำคัญคือการคาดการณ์เหล่านี้มันทำให้การไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับอย่างอย่างวันนี้ที่ทางอวได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็คือปกติทางอีสานใต้เนี่ยเราจะไม่พบสภาพตัวฝุ่นจำนวนมากเพราะว่าด้วยลักษณะของการลักษณะเขาแต่วันนี้เราจากการที่มันมีเครื่องพวกนี้ไปอยู่เนี่ยทำให้เราเห็นนะครับว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันสูงเลยสูงเป็นร้อยเลยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเมื่อกี้ท่านก็นำเรียนนะครับเมื่อไปเปรียบเทียบกับเขาเรียกว่าแผนที่ฮอตสปอตนะครับแผนที่ทางดาวเทียมเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าตัวพวกนี้มันเป็นฝุ่นที่เกิดจากเพื่อนบ้านมีการเผาวัสดุทางการเกษตรและลมมันพัดเข้ามามันก็สามารถที่จะสื่อสารหรือเตือนหรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งไอ้ตัวพวกนี้นะครับก็จะเป็นความร่วมมือทางวิชาการนะครับว่าวิชาการก็จะตอบโจทย์ปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะมีส่วนร่วมในการสะสมข้อมูลทางด้านนี้ให้ทางวิชาการเนี่ยได้ใช้ขีดความสามารถโดยเฉพาะในส่วนอุดมศึกษาที่ท่านได้นำเรียนนะครับอีกหน่อยคงมี เอ ไอ สามารถที่จะทำนายนั่นทำนายนี่เราก็หวังนะครับท่านคงจะสนับสนุนตัวไอ้ดัสบอร์ดทางด้านนี้นะครับอีกห้าร้อยนะครับท่าน ครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ